ฮาโลวีนแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดไพ่นะครับ อะไรที่ไม่ธรรมดาสักหน่อยหนึ่งดีกว่า ดูกันดีกว่าว่า Sixth Sense นะครับ หรือสัมผัสที่ 6 ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร คลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ถ้าใครไม่ชอบแนวนี้นะครับ เลื่อนผ่านไปได้เลย นี่ไม่ใช่คลิปของคุณครับ ใครที่กำลังดูอยู่นะครับ ผมเปิดไพ่ทั้งหมด 3 ใบ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ให้คุณเลือกเบอร์ที่คุณชอบมากที่สุดครับ แล้วไปฟังคำทำนายกันครับ หมายเลข1นะครับ ได้ไพ่ใบนี้นะฮะ ใบนี้บอกว่าเรื่อง ซิกเซ้นส์ ของคุณเนี่ยเหมือนจะจูนกันไม่ค่อยติดอ่ะ ทุกคนเห็นหมดเลยนะ เวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย มักจะมีเรื่องเล่า คุณอาจจะแบบรู้สึกว่า มันแปลกๆเท่านั้นเอง แต่ถามว่าคุณสัมผัสอะไรได้ไหม ยังไม่ค่อยได้ครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยอีกในหนึ่งคือคุณก็ไม่ได้อยากสัมผัสหรือว่าไม่ได้อยากรู้อะไรเรื่องพวกนี้ด้วยนะ ใบที่2นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานที่แปลกๆ มักจะรู้สึกอึดอัด มักจะรู้สึกมีสายตาจับจ้องคุณอยู่ บางทีเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยคนอื่นเนี่ยไม่รู้สึกอะไร แต่คุณเนี่ยมักจะสัมผัสอะไรบางอย่างได้ อาจจะมาแบบในลักษณะกลิ่นก็ได้นะ หรือแบบเหมือนมีคนกำลังจ้องมองอยู่ รู้สึกว่าใจวิววิวอะไรแบบชอบกลชอบกลนะครับ คุณเองก็มีสัมผัสพิเศษเหมือนกัน มาถึงเบอร์3 ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณมักจะเหมือน สัมผัสได้ถึงพลังอะไรบางอย่างนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นพลังที่เหนือไปอีกอะ เหมือนแบบเป็นเทพประจำตัว เป็นเทวดาประจำตัว เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวที่คุ้มครองคุณอยู่ เวลาที่มีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรอะครับ ท่านนะครับมักจะมาเตือนคุณให้รู้ก่อนเสมอๆนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม